สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ส่องความหวานหลังเวที คุณสามีกำลังใจสำคัญนัท มีเรีย สร้างโมเมนต์เรียกเสียงกรี๊ดบนเวทีแกรมมี่ XRS 90 สำหรับอดีตคนเคยรักนัท มีเรียและเต๋าสมชาย ด้วยการจับมือร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไร ที่นัทเปิดเผยกลางเวทีว่าเป็นเพลงที่ตั้งใจแต่งให้เต๋าช่วงที่ชีวิตกำลังมีปัญหา เรียกว่าสร้างความประทับใจสุดๆ เพราะถึงความรักของทั้งสองจะจบลงไปแล้ว แต่มิตรภาพของความเป็นเพื่อนที่ดีก็ยังคงอยู่เสมอ แต่ถึงบนเวทีจะมีโมเมนต์ดีๆ กับคนรักในอดีต แต่หลังเวทีนั้นกำลังใจสำคัญของสาวนัทก็หนีไม่พ้นคุณสามีอย่างหนุ่มอั้มอภิชาติ ที่มาคอยดูแลคุณภรรยาไม่ห่าง เรียกว่าน้ำตาลยังเรียกพี่เลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ